ยินดีต้อนรับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนเข้าสู่กิจกรรมรถหุ่นยนต์เดินตามเส้น ขั้นตอนที่ 1 ให้นักเรียนคลิกไปที่คำสั่ง Basic ขั้นตอนที่ 2 ให้นักเรียนลากคำสั่ง Show Icon มาต่อกับคำสั่ง On Starts ขั้นตอนที่ 3 ให้นักเรียนคลิกไปที่คำสั่ง Logic ขั้นตอนที่ 4 ให้นักเรียนลากคำสั่ง if then ไปต่อกับคำสั่ง forever ขั้นตอนที่ 5 ให้นักเรียนคลิกไปที่คำสั่ง extensions จากนั้นให้นักเรียนเลื่อนลงมาด้านล่างสุด แล้วคลิกเลือกไปที่ cutebot จากนั้นคำสั่ง cutebot ก็จะแสดงขึ้นมา จากนั้นให้นักเรียนลากคำสั่ง tracking state is มาต่อระหว่างคำสั่ง if กับ then จากนั้นให้นักเรียนลากคำสั่ง set left wheel speed 0% right wheel speed 0% มาใส่ในช่องว่างของคำสั่ง if then จากนั้นให้นักเรียนเปลี่ยนตัวเลข 0% ให้เป็น 40 ทั้งสองด้าน ต่อมาให้นักเรียนคลิกซ้ายไปที่คำสั่ง if then แล้วคลิกขวา กดไปที่ duplicate duplicate คือการ copy คำสั่งซ้ำ และให้นักเรียนเปลี่ยนจุดสีขาวในคำสั่ง tracking state ให้เหลือจุดขาวด้านซ้าย จากนั้นทำแบบนี้ให้ครบ 3 อันมาต่อกัน แล้วเปลี่ยนค่าตัวเลขที่กำหนดให้ในหน้าจอ และอย่าลืมเปลี่ยนจุดสีขาวในคำสั่ง tracking state ให้เหลือจุดขาวด้านขวา แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นคำสั่งหุ่นยนต์เดินตามเส้น เมื่อนักเรียนต่อคำสั่งเสร็จสิ้นแล้ว ให้นักเรียนเอาสาย USB ที่ครูเตรียมไว้ให้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ จากนั้นคลิกไปที่ดาวน์โหลด คลิกไปที่ Next จากนั้นคลิกไปที่ Pair หน้าจอจะแสดงตัว micro bit ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อ จากนั้นคลิกเลือกแล้วกด Connect ต่อมาให้กดดาวน์โหลด เมื่อเรากดดาวน์โหลด คือการอัปโหลดคำสั่งที่เราสร้างไว้เข้าสู่ตัว micro bit จากนั้นถอดสาย USB แล้วทดลองใช้งานหุ่นยนต์เดินตามเส้นได้เลย